มา <coughs> สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไท อีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง วันนี้นี่ก็เห็ดแล้วใหม่ๆอายหวนๆมาก อ่อมเนื้อเศษงัวพี่น้องเป็นเนื้อเศษ อ่อมตามสูตรของบ๋อมบ่าวภูไทแหล้วพี่น้องแต่เน้นเผ็ดเล็กน้อยคือเก่าหั่นล่ะตำพริกใส่หลาย ก็คือ กับผักนางเลือดกับ ใส่ ผักใส่เฮาหรือผักมะระเฮาหั่นแหละ โอ้บ่บ่หลายพี่น้องกำลังฮ้อนๆเลย ลุยพักกัน โอ้ลวกมือเลยนี่ คึดยาก ฝนกระตกบรรยากาศแนวนี้ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยข้างนอก ขม ขมผักใส่ดีขนาดเลย โอ้ขึ้นฮอดอ่อมปลาไหลเด้ เดี๋ยวยกมือเอาอ่อมปลาไหลก่อน ฮอฮอฮะ เออเห็นแล้วใหม่ๆหายคนๆเลยพี่น้องเลย มันดีขนาดเนื้อเสียงงัวตัวนี้ อืม ฮะเพื่อพี่เพื่อน้องจะข้ามกัน มาเด้อ หอนๆเลย บรรยากาศ บรรยากาศฝนมันตกพอดี มาสด หาแนวสดมันฮ้อนกันหน้าว่าท่านดอกเพื่อพี่เพื่อน้องเบิ่ง มันเป็น เป็นเนื้อเศษได้พี่น้องเลย ขากับขาอ่อน ฝนตกมานี่สิเข้าเป็น สิเข้าอาทิตย์เลยได้พี่น้อง ตกผักตกแนวโพด บ่ให้เฮาพักเลยมันนี่ไหม บ่พักให้เฮากรีดยางเลย เผ็ดอีหลีพี่น้อง เบิ่งตอนของพริกด้วย ฝนก็ตกฝนก็ตก อากาศก็เย็น สดร้อนๆส่งแม่นเข้ากันพี่น้องครับ โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง เอาเวลาก็พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิกินต่อให้มันเบิดญาติพี่น้อง เบิ่งมีจบเนาะพี่น้องเนาะมันกับเวลาหกนาทีเจ็ดนาที เอาพอกันในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ๋อมบ่าวภูไทพี่น้องเนาะอ่ะติดตามกัน ในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้พี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ